ตำนานโจรโพ้นทะเลอันกว้างยาว โพกผ้าขาวกอบกู้ทรัพย์สมบัติ ทั้งทองคำและเพชรมณีรัตน์ คือราชันโจรสลัดที่แท้จริง ถ้าเป็นโจรก็เป็นโจรบริสุทธิ์ ที่ประดุจผ้าขาวเบิกบานจิต โจรเดี๋ยวนี้ไม่ชื่อโจรคือความจริง ดาวโจรสิงห์ชื่อโจรแต่พิทักษ์สันติราษฎร์สมบัติธรรม อดีตชาติสักปางคงเป็นโจร ไม่ใช่โจร แต่สิโจรเพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมยาก ปล้นสมบัติตามถ้ำญี่ปุ่นจาง เกาหลีบ้างถ้าดูตามเหตุกรรม ทั้งสหายและผู้ชิงขัดขวาง ต่างก็ตามมาในยุค 90 เกิดมาแล้วปางนี้ในตระกูล ผู้มีคุณยิ่งใหญ่กฤตเวทิน เพราะมีเกมในเกมล้วนมีหีบ ตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคต คนทุกคนหวังสมบัติได้เชยชม แต่หวังลมหวังแล้งจนแห้งตาย เราต้องเสียทรัพย์เงินเติมเกมไหน ที่นั่นไดที่เราเคยไปปล้น เรามักเกมเกาหลีและญี่ปุ่น เติมจนวุ่นและเพราะนั่นคือเหตุกรรม เงินก็มุ่งไปจุดที่เคยปล้น อดีตตนสร้างไว้ต้องคืนเขา กฎแห่งการได้มาซึ่งของเรา มิได้เอาโดยการแย่งช่วงชิง และก็กฎแห่งการได้มาซึ่งทุกสิ่ง เป็นความจริงมิได้เสียโดยกฎแห่งการพนัน เพราะสมบัติของคนทั้งหลายนั้น ยังผูกพันและยังมิได้ตัดใจ เราชอบแย่งกับพระแม่โพสพ เราจึงอดอาหารเพราะศักดิ์ศรี ตอนเป็นเด็กมีศีลอดบารมี โตมานี้ศักดิ์ศรีไม่สนใจ เพราะมีศักดิ์มีศรีจึงฮึกเหิม แต่เราเกินกว่านั้นคงไม่ไหว ศักดิ์ศรีเรามีเยอะมากเกินไป ร่างและใจยิ่งขยายสลายตัว คนอ่านทุกข์แต่เราอ่านสุขล้นเหลือ เชื่อไม่เชื่อก็ที่เขียนยาวขนาดนั้น ถ้าสุขน้อยจะเอาพลังที่ไหนไปอ่านกัน พวกเจ้าตันเพราะสุขน้อยไม่เช่นเรา ถ้าเห็นจริงเช่นเราคงคูณสุข ถ้าเป็นทุกข์ไม่เห็นคงโดนหาร ถ้าบทความเรายากเกินประมาณ นั่นคือการยกเว้นไม่เช่นใคร บทความเราหนักแน่นใครว่าทุกข์ ใช่ๆ ทุกข์แปลว่าหนัก นั่นแม่นไหม แต่ศิลาหนักอึ้งลอยฟ้าไป ทุกข์ยังไงก็บินได้แล้วกัน กฤต กฤตเวทินนะครับ อันนี้เป็นภาพของโจรสลัด เรือโจรสลัด